Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันในรายการ Mellow Art and Culture กับผมตั๊กวสุวริยังกูลนะครับเพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะ พบกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับที่ Mellow 975 แบบนี้เลยครับคุณผู้ฟังเคยตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตแล้วทำไม่สำเร็จบ้างไหมครับอย่างวันนี้อยากจะทำโปรเจกต์เนี้ยให้เสร็จทันเวลาเลยแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ทัน อยากจะไปออกกำลังกายในตอนเช้าให้ได้เลย แต่ก็ไม่เคยที่จะตื่นไปได้สักที อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่คุณอยากจะเรียนให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะครับผมว่า ทุกๆคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ผิดหวังกับอะไรสักอย่างในชีวิตมาแล้วบ้างไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะผิดหวังเล็กๆบ้างหรือบางครั้งอาจจะผิดหวังครั้งใหญ่จนคุณอาจจะต้องจำต้องเข็ดกับมันไปอีกนานเลยแต่ความผิดหวังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับความสมหวังอยู่แล้ว บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จร่ำรวยมีเงินทองทรัพย์สินอยู่ในธนาคารมากมายเลยนะครับบางคนมีรถมีบ้านมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ความสำเร็จของคนเราเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยมองหาคล้ายๆกันก็คือ ทุกคนล้วนมองหาชีวิตที่สมบูรณ์แบบครับ เป็นการประสบความสำเร็จแบบเพียบพร้อมแบบ perfect ตามแบบค่านิยมที่สังคมได้กำหนดไว้เช่นมีบ้านมีรถมีหน้าที่การงานเพียบพร้อมอะไรแบบนี้นะครับแต่ในชีวิตจริงเราเนี่ย การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ตลอดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ ยิ่งต้องแบกรับความรู้สึกความคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากสังคมจากคนรอบข้างตัวเราแล้ว ก็อาจจะทำให้เราเครียดแล้วก็กดดันขึ้นไปอีก บางคนเนี่ยถ้าแบกรับความรู้สึกแบบนี้มากๆนะครับก็อาจจะรู้สึกแย่มากๆเลยจนสุดท้ายก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะปฏิเสธสังคมหรือรู้สึกท้อแท้ในชีวิตไปเลยก็มีวันนี้ Mellow Art and Culture อยากจะลองมาชวนคุยในประเด็นนี้ดูครับว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงความรู้สึกท้อแท้อยากจะปฏิเสธสังคมหรือว่าความรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการใช้ชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะเจอความรู้สึกแบบนี้หรอกครับแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณมีวิธีรับมือมันยังไง เพราะผมเชื่อว่าศิลปะเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการสร้างผลงานศิลปะที่สวยงามหรือว่าประสบการณ์ในการถ่ายทอดเท่านั้นนะครับแต่จะหมายรวมไปถึงเรื่องของวิธีคิดแบบศิลปะหรือวิธีคิดที่ทำยังไงให้คุณอยู่กับตัวเองได้แบบมีศิลปะผมว่าถ้าเราเตรียมพร้อมรับมือกับความรู้สึกที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือมันเอาไว้ก่อนมันก็ดีกว่าต้องมาแก้ไขในภายหลังจริงไหมครับคุณผู้ฟังครับมีคนบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมครับแล้วก็มีบางคนบอกอีกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามต่อไปก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน อันนี้ก็เป็นประโยคที่มาล้อกันนะครับบางครั้งความรู้สึกผิดหวังเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมเยือนเราอย่างเราไม่ทันตั้งตัวแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับเพื่อที่จะรับมือกับมันให้ได้อย่างทันท่วงทีผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับจากประสบการณ์ของผมเอง2 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปแสดงละครที่ญี่ปุ่น ซึ่งโรงละครเนี่ยอยู่ตรงย่านใจกลางของกรุงโตเกียวเลย เขาก็จัดงานละครใบ้นานาชาติครับ เชิญศิลปินจากหลายรุ่นจาก4ประเทศเลย แล้วผมกับเพื่อนเนี่ยก็ไปกันเป็นหมู่คณะ แล้วก็ไปหาที่พักครับ เพื่อที่จะได้อยู่นอกชานเมือง จะได้ประหยัดค่าโรงแรมใช่ไหมครับ ซึ่งก็โชคดีครับว่ามีเจ้าของโฮสเทลแห่งหนึ่งในโยโกฮาม่าที่รู้จักกันเนี่ย เขาให้เราไปพักฟรี เพราะว่าเขาอยากจะโปรโมทโรงแรมเขาด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ เมืองโยโกฮาม่าเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าเรานั่งรถไฟจากสุขุมวิทไปรังสิตก็ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆประมาณนั้นนะครับ เมืองนั้นเนี่ยเป็นเมืองที่สวยเลยครับ เมืองโยโกฮาม่าเนี่ยขึ้นชื่อว่าถ้าจะมาชมซากุระเนี่ยมาที่นี่ได้ไม่ผิดหวังแน่นอน มีท่าเรือ มีไชน่าทาวน์มีของกินเพียบเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือที่เมืองนี้เนี่ยตามท้องถนนเนี่ย คนจรจัดเยอะมาก โดยเฉพาะคนแก่ๆ แล้วก็แตกต่างจากกรุงโตเกียวมาก เพราะในเมืองโตเกียวเนี่ยเขาจะเข้มงวดเรื่องทางเท้าใช่ไหมครับว่าไม่ให้ใครมานอนเกะกะขวางทาง ไม่ให้ใครมาอยู่ตามพื้นถนน แต่ที่โยโกฮาม่าย่านที่ไปพักจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟครับ จะเห็นคนจรจัดเนี่ยเต็มไปหมดเลย ยิ่งตอนเช้าๆเราจะเห็นคนจรจัดญี่ปุ่นนะครับ นอนอยู่ตามถนนหนทางเป็นเรื่องปกติในแต่ละวันเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อันตรายนะครับ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยอากาศหนาว บางทีถ้านอนหลับอยู่แบบนั้นข้ามคืนเนี่ยก็อาจจะหนาวตายได้ ผมก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปคุยกับเพื่อนคนญี่ปุ่นครับ ว่าเฮ้ยยู เราเห็นบ้านคุณเนี่ยมีคนจรจัดด้วย ซึ่งจริงๆมันผิดวิสัยจากที่เรามองคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าจะเห็นภาพนี้ที่บ้านเมืองเขา ก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับเรา เขาก็เล่าว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นครับ คือมีคนที่อายุมากขึ้นแล้วก็ต้องเกษียณอายุงาน แล้วเมื่อคนเราเกษียณอายุงานเนี่ยบางทีก็ทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเขาเนี่ยมันระเหยหายไปมันเคว้งคว้าง แล้วก็โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นที่มีวัฒนธรรมในการทำงานการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัย แล้วก็อาจจะค่อนข้างเคร่งเครียด กดดันในการทำงานให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยอาจจะทนรับกับความกดดันไม่ได้ ไปต่อไม่ไหว ก็อาจจะหลุดจากวงโคจรของสังคม มาใช้ชีวิตเร่ร่อนแบบนี้บ้างก็มี นั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนจรจัดในญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งโดยเฉพาะในเมืองโยโกฮาม่าที่เป็นเมืองที่อยู่รอบชานเมืองนะครับ มีคนจรจัดอยู่เต็มไปหมดเลย ผมว่าปัญหาเรื่องของความรู้สึกกดดันจากการทำงาน เรื่องของการใช้ชีวิต ทุกที่ก็คงมีเหมือนกันนะครับ ไม่เว้นแต่บ้านเราเมืองเรา เพียงแต่ว่าเมื่อเวลาที่วันนั้นเนี่ยมันมาถึงเวลาที่ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยเดินทางมาถึงเราแล้ว เราจะเตรียมตัวเพื่อรับมือกับมันยังไง อันนี้ต่างหากที่เราน่าจะต้องมาคิดกัน ผมไปเจอผลงานภาพวาดประกอบบทความดีๆ เรื่องหนึ่งนะครับ อยากจะเอามาเล่าให้ฟัง จากเพจที่ชื่อว่าวัชระสิทธา คนเขียนเนี่ยชื่อว่าถิงชู เขาเล่าว่าตอนสมัยเด็กๆนะครับ เขากับพ่อของเขาเนี่ยก็ไปที่สระว่ายน้ำด้วยกัน แล้วก็ไปฝึกตีลังกาโดดน้ำแบบกลับหลังครับ โอ้โห แล้วเขาก็ทำมันได้ดีมาก พ่อเขาก็ชื่นชมเขาด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยยิ่งมีกำลังใจในการที่จะฝึกตีลังกากระโดดกลับหลังลงน้ำ แต่ต่อมาวันหนึ่งเนี่ยในขณะที่เขากระโดดลงไปในน้ำ หัวเขามันดันไปกระแทกกับผนังสระครับ โชคดีนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เป็นอะไรมากแต่ก็เจ็บมากเลยครับแต่หลังจากนั้นไอ้ความรู้สึกตอนที่หัวกระแทกไอ้ความเจ็บตรงนั้นเนี่ย ก็ยังอยู่กับเขาครับทำให้เขาไม่กล้าที่จะกระโดดน้ำแบบนั้นอีกเลย พ่อเขาเองก็พยายามที่จะให้กำลังใจเขานะครับบอกว่าน่าจะลองฝึกกระโดดอีกทีหนึ่งเพื่อจะเอาชนะความกลัวนั้นให้ได้ตัวเขาเองในตอนเด็กก็พยายามที่จะบอกตัวเองอย่างนั้นเหมือนกันครับ เวลาที่เจอเรื่องน่ากลัวเนี่ยก็ต้องพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งใช่ไหมครับอย่าไปอ่อนแอเราจะได้ชนะอุปสรรคนั้นได้แต่พอเขาโตขึ้นมาเขามาถ่ายทอดเรื่องนี้อีกครั้งเนี่ยเขามองย้อนกลับไปที่ตัวเองในวันนั้นว่าถ้าเขากระโดดน้ำในวันนั้นไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะบางทีเราก็ควรมีที่ว่างให้กับความรู้สึกของตัวเองได้พัก ได้อ่อนแอได้พลาดบ้างเพราะจริงๆแล้วเส้นทางสู่ความสำเร็จก็มีตั้งหลายวิธีใช่ไหมครับถ้าคุณทำวิธีแบบนี้ไม่ได้ ก็ลองทำอีกวิธีหนึ่งหรือวิธีถัดไปถ้าพยายามแล้วพยายามแล้วพยายามเล่าแต่ยังไม่สำเร็จก็ลองถอยหลังมาก้าวหนึ่งลองมาพักก่อนนะครับแล้วก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราเอาใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้แล้วถ้าหากว่าเรารู้จักที่จะใจดีกับตัวเองแล้วเราก็จะเผื่อแผ่ความรู้สึกใจดีเนี่ยไปให้คนรอบข้างด้วยก็ได้นะครับ บางทีที่คนรอบข้างเราเขาทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ เราก็อาจจะให้อภัยเขาได้แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆที่จะแก้ไขมันไปด้วยกันครับผมว่าถ้าเราลองคิดแบบนี้ดูก็น่าจะพอให้เรามีพื้นที่ว่างในใจเราเนี่ยเหลือเอาไว้เพื่อที่รับความเจ็บปวดที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดในวันใดวันหนึ่งได้ แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ตั้งต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมว่ายังไงก็ยังไม่สายครับนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆจาก Mellow Art and Culture ที่เราเอามาฝากกันในช่วงนี้นะครับบางครั้งถ้าเจอเรื่องผิดพลาดลองคิดแบบนี้ดูว่าไม่เป็นไรค่อยเริ่มต้นเอาใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเราเจอกับสถานการณ์โควิด -19 ครับนั่นทำให้กิจกรรมศิลปะอะไรมันน้อยลงไปอย่างเห็นถนัดตาเลยแต่ในครึ่งปีหลังเนี่ยเรียกว่าศิลปินหลายๆท่านหรือหลายๆองค์กรก็เริ่มกลับมาจัดกิจกรรมทางศิลปะกันมากขึ้นนะครับจริงๆมีกิจกรรมแน่นเลยที่รอให้เราเนี่ยได้เข้าไปรับชมได้ไปสัมผัสกันเริ่มต้นกับกิจกรรมแรกแล้วกันนะครับกับกิจกรรมนี้เนี่ยยาวไปจนถึงสิ้นปีได้เลยกับเทศกาลศิลปะการแสดงครั้งที่ 9 หรือ Performative Art Project ครั้งที่ 9 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม 2563 ที่ห้องสตูดิโอของหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยจะมีการแสดงหลายรูปแบบแล้วก็ยังมีการอบรมเชิงปฏิบัติการหรือว่าการเวิร์กช็อปทางด้านการแสดงให้กับคนที่สนใจนะครับนอกจากนั้นยังมีการเสวนาการสร้างสรรค์งานทางด้านศิลปะแล้วก็การฉายภาพยนตร์ด้วย โดยโชว์แรกเนี่ยจะเป็นการแสดงละครเรื่องกรุงเทพน่ารักน่าชัง 2020 โดยคณะละคร 8x8 ครับในวันที่ 13 ถึง 16 แล้วก็ 20 ถึง 23 สิงหาคมนี้ก็ลองไปติดตามกันได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีการแสดงอีกหลายกิจกรรมเลยเช่นเลลิซีดามอเล่นะครับโครงการเอเชียโทเปียศิลปะการแสดงสดเทศกาลละครกรุงเทพ 2563 และปิดท้ายเทศกาลด้วยเผยเล้นเทศกาลบุโตนานาชาติครั้งที่ 14 นะครับ โอ้โหนี่ก็เป็นเทศกาลศิลปะการแสดงครั้งที่ 9 นะครับที่จัดขึ้นที่หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครใครสนใจก็ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ BACC หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครกันนะครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งก็น่าสนใจมากไม่แพ้กันเลยนะครับโครงการนี้เนี่ยจัดโดยกลุ่มที่ชื่อว่าไบแพมครับ หรือการประชุมนานาชาติและศิลปะการแสดงแห่งกรุงเทพมหานคร ปีนี้เนี่ยเขามาในรูปแบบของซีรีส์การสัมมนาออนไลน์ครับเป็นการเสวนาที่ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะไปเข้าร่วมได้ในหัวข้อที่ชื่อว่า Under the Sea หรือ Under the Southeast Asia นั่นเอง ที่จะมาร่วมกันพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านในหัวข้อสนทนาที่ว่าช่วงโควิด -19 ชาวศิลปะการแสดงเป็นยังไงกันบ้างเพื่อแบ่งปันความกังวลแล้วก็การรับมือนะครับ โดยจะจัดกิจกรรมนี้ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom ในทุกวันเสาร์บ่าย 2นะครับเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้แล้วก็เปิดลงทะเบียนในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ผ่านทางเว็บไซต์ bipam.org นะครับ หากว่าสนใจใครอยากที่จะรับฟังข่าวสารแบ่งปันเรื่องราวกับประเทศเพื่อนบ้านเรามีมากถึง 11 ประเทศด้วยกันนะครับมาคุยกันว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยชาวศิลปะการแสดงในแต่ละประเทศเนี่ยเขารับมือยังไงผมคิดว่าการเสวนาน่าจะน่าสนใจมากแล้วก็น่าจะทำให้เราเห็นมิติในหลายๆมิติในหลายๆแง่มุมว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยสถานการณ์เขาเป็นยังไงแล้วก็แบ่งปันเรียนรู้กันว่าเราจะรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตได้ยังไงก็ลองไปติดตามกันดูนะครับมีกิจกรรมอีกหลายๆกิจกรรมเลยที่อยากเอามาฝากกันแต่ว่าเล่าทั้งหมดเนี่ยในวันเดียวคงจะไม่หมดเดี๋ยวจะทยอยเอามาอัปเดตกันเรื่อยๆใน Mellow Art and Culture กันนะครับ เรื่องของความคาดหวังในชีวิตอย่างที่เราพูดคุยกันในช่วงต้นรายการนะครับว่า ถ้าว่าเรามีชีวิตแล้วสามารถที่จะสมหวังได้เสมอสมหวังได้ทุกประการเนี่ยก็คงเป็นชีวิตที่มีแต่ความสุขจริงไหมครับแต่ถ้าบางครั้งสิ่งที่เราหวังแล้วก็ความพยายามที่เราตั้งใจเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จไม่เหมือนอย่างที่เราหวังไว้ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่แล้วก็อย่าลืมมีพื้นที่ให้เราได้ดูใจตัวเองด้วยนะครับ อย่าลืมว่าในชีวิตเราเนี่ยนอกจากจะมีคนอื่นให้เราต้องดูแลแล้วก็ยังมีตัวเราเองมีใจตัวเราเองที่ต้องดูแลด้วยนะครับนี่ก็เป็นความห่วงใยเป็นข้อความดีๆจาก Mellow Art and Culture ที่เรามาฝากกันนะครับสามารถกลับมาพบ Mellow Art and Culture กันได้ใหม่ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ถ้าว่าใครอยากจะฟังย้อนหลังเนี่ยก็สามารถรับฟังได้ที่ Castbox หรือ Spotify หรือทาง YouTube Channel Mellow 975 ทางเว็บไซต์ mellow975.mcot.net หรือทางคลื่น Mellow 975 แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วพบกับผมตั๊กวสุวริยางกูลในรายการ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต แล้วอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.